อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กับเกม Honkai Impact นะคะสามด้วยนะคะอืมต้องมีสามด้วยนะ ก็เป็นการ collab ระหว่างนะคะอ่า Honkai X Genshin นะคะ ก็ใครอยากได้ก็มาสุ่มได้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะมาสุ่มนะคะ ในส่วนของธนู Fischl นะคะทุกคน มาดูว่าเราจะแหกไหมนี่คือ คือแบบว่าเก็บเพชรมาเพื่อสุ่มนางโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน เออ เราก็มากับกองเชียร์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ เฮ้ยอันนี้มันการันตีอะไรอ่ะ อ๋อเศษ Fischl เหมือนอายากะอุ้ยเหมือนอสึกะเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดอาวุธก่อนละกันนะคะทุกคน เออ เสียเวลานะคะ เราเปิดเลยดีกว่าสิบใบแรกฟรีนะคะ อุ้ยเปิดได้แค่การันตีเดียวเองมั้งหนึ่งหมื่นเพชร อ่ะ กดไปเลย อุ้ยลืมปรับเสียงเกมปะเนี่ย <laughs> อาวุธสามดาวเรียมาก อุ้ยเธอเกลือมากเลยอ่ะ ว้าย โอ้ ออกสติงมาตากากมาทุกคน เล
กิลางกากสุดพี่
ศ เอาหรอ ทำไมฉันชอบได้อันกากๆนะ
ใช่
ให้ตายเถอะ
เพราะกลางมันจะมันไม่มีบัฟพี่
เอ้า ไม่
มันต้องเป็นบนกับล่างอ่ะถึงจะดี
ไม่นา
นะอย่างน้อยก็ไม่หลุดเลทนะ
เออ อย่างน้อยก็ไม่หลุดเลทนะทุกคน เอาไงอ่ะ ขอไปเร่งเสียงก่อน
ไปต่อสิ
ฉันรู้สึกว่าเสียงมันเบาๆ อืม อ่ะ ต่อนะคะ ไป อ๋อ มัน มันก็เริ่มนับการันตีใหม่ เพราะเมื่อกี้เรามีแล้ว เราได้แล้วใช่ปะ ขอแค่อาวุธมันยากนักหรอ เออ ตายเถอะ ว้าย ได้ล่างทุกคน อุ้ยเราเหลือแค่บนกับอาวุธนะคะตอนนี้ โอ้ยเลิศ โอ้ ปังอยู่นะ อ่ะเหลือ มันต้องกดแบบสองรอบแล้วออกอย่างละหนึ่งเลยอะ เราเหลือบนกับอาวุธนะคะ มันต้องมาแล้วปะ บน โอ้ได้กลางอีกแล้วเธอ ไม่ โห แต่ถือว่าออก โห ไม่หลุดเลทนะเนี่ย ไม่มีบ่ออธิษฐานเหรอเธอ อ๋อ นี่คือการันตีไม่ซ้ำใช่ไหมอืม กูจะต้องมาถลุงแล้วเนี่ย เฮ้ยอาวุธรัวๆเลยอ่ะ แสดงว่าอาวุธต้องมาอันนี้แหละ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วอาวุธของคนอื่นหรือเปล่า
อาวุธเย้อาวุธออกทุกคน
อาวุธ Fischl เหรอ
ใช่
อ๋อมันน่าอิจฉาตาร้อนเหลือเกิน
ตอนนี้เราเหลือแค่ artifact ไม่ใช่ Stigmata บนนะคะ Fischl ก็จะครบเซตนะคะตอนนี้
อ้าวพี่ขาดบนอย่างเดียวเหรอล่างได้แล้วเหรอ
ใช่ได้แล้วแล้วออกมาลิออกมาเมื่อกี้
ออกมาพร้อมกันสองอันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันกดไปรอบแรกได้กลางใช่ไหม กดรอบที่สองได้ล่าง
อ๋อ
กดรอบที่สามได้กลาง แล้วก็กดรอบที่สี่ได้อาวุธ
กดอีกรอบสิ
เออพออยู่นะคะ อีกรอบนึงขอบนเถอะสาธุนะคะ
มันมีบ่อปะ
ไม่มีบ่ออันเนี้ย
เออถ้าไม่มีบ่อได้อะไรได้ถ้าไม่ได้บนก็รอบ่อก็ได้
อืม ต้องออกแล้วป้าสาธุ ขอลอง ฉันโอยเธอนะฟิต
เฮ้ยมันจะฟูภายในหมื่นหนึ่งเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะ
artifact รัวๆว่ะ บน เย่บน อ้าว
ฟิตฟู
ทุก ฟู เล
อะไรอ่ะ
ิ ศ เลิศทุกคน
พบคนอิจฉาตาร้อน
อืม ปังมากทุกคนอุ๊ย
หาย
ได้ครบหมดเลยนะคะ เป้าหมายของเสบียงทั้งหมดแล้วนะคะ หมดตัวแถมฟูเลิศ
แล้วหนึ่ง
ปัง
หมื่นเท่าไหร่พี่
เสียไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันมั้ง แล้วก็ฟรีอีกสิบใบ
โอ้
ก็คือไม่หลุด ไม่หลุดทุก rate นะคะ ทุกสิบโลที่กดนะคะ
อะไรคือทำไมฉันหลุดหมดเลยวะ
<laughs> กดไปห้าสิบครั้งมั้ง กดไปห้าครั้ง ก็ไม่หลุดทั้งห้าครั้งเลยนะคะ ห้าปะ กลาง ล่าง เดี๋ยวก่อนนะ กลาง ล่าง กลาง อาวุธบน ใช่ ห้าครั้งทุกคน
อ่า
<laughs> ต่อไปก็ไปหาน้อง Fischl นะคะ อืม กดไหม เราเหลือใบอีกอันนึงอ่ะ ก็กดแบบแกล้งๆแล้วกันนะทุกคน เออ เผื่อ Fischl ออก <coughs> ฉันต้องมีตวงกับตัวละคร เอส พี เยอะนะเนี่ย อืม อุ้ย Fischl ออกจริงๆด้วยนะคะ เป็นเศษ เลิศ กดให้หมด โอ้ยได้เศษ Fischl อีกแล้ว ต้อง สาม เอส มาแล้วปะ เออ ทุกคนใช่ไหม <laughs> ต้อง สาม เอส แล้วหนึ่ง ชอบนะตู้ เอส พี แบบเนี้ย มัน มันถูกกว่าทุกคน ถูกกว่าราคาตัวปกติอีก
แต่ตัวมันไม่เก่งไงพี่เข้าใจไหมตัวมันไปไม่สุดไง
หรอ แต่ฉันชอบอะมันถูก ขอแค่ถูกก็พอแล้วปะ <laughs>
อืม
อ้าว Fischl ไม่มาเลย เมื่อกี้มารัวๆนะคะ ขอเป็นตัวสักแมตช์ได้ไหม ไม่มานะคะทุกคน ไม่เป็นไร อย่างน้อย อย่างน้อยอาวุธเราก็ฟรี artifact เราก็ฟรี เออฟรีนะ เราก็นี่นะคะ ฟู เออ สี่ การันตีในอีกสิบหกครั้งหรอ ก็กดมาเก้าครั้งนี่ มันต้องการันตีสิบเอ็ดครั้งสิ แต่บอกว่าออกฟิตไปแล้วนะ งงอ่ะ ฉันงงกับการนับอะไรของตู้พวกนี้มากนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ของกันดีกว่านะคะทุกคน อุ้ย ลดนะไม่น่าเชื่อว่าจะฟู
休憩時間。もっと力があれ
นี่ขนาดเอาเพชรไปถลุงนางเซเล่มานะเนี่ย
ば、もっと多くの人々を守れる。
ก็ขิงอ่ะ
<laughs>
เราไม่ได้
ก็ ก็ใส่ไปเลยสิคะนี่ มีบนสองชิ้นนี้มันต่างกันยังไงอะ อุ้ย status มันไม่เหมือนกันเหรอเธอ
เหรอ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันมีออฟลองมาให้ และอีกอันไม่มีออฟลอง โอ้ร้ายเหมือนกันนะ
อย่าไปสนใจเลยเกมเนี้ยมันคำนวณไอ้นี่ยาก
อ๋อ สวีโต้นะคะ แปลว่าอะไรไม่รู้นะคะ เออ
นะ
ปังมากทุกคนเลิศ เหลือแค่ไปอัพตัวนะคะ
อะไร
ให้มันหลายๆเอส
รับ โคตรรับไม่ได้
ในที่สุดเราก็มีสายฟ้าเล่นสักทีนะคะ หลังจากที่เราไม่มีสายฟ้าเล่นมานานมากนะคะ น้ำแข็งก็ถูๆไถๆนะคะ ไฟก็ถูๆไถๆเนาะ ก็มีแต่อาซึกะนี่แหละค่ะที่ฟูแล้วก็ Fischl ก็จะมา full อีกตัวหนึ่งนะคะ เลิศ ทำไมมีแต่จิวชีวภาพ full วะ ไม่ผิดหวังนะคะทุกคน เออ น่าจะปล่อย rate หลุดอยู่แหละ ฉันว่านะ อืม ดูทรงแล้วนะ น่าจะหลุดอยู่ประมาณหนึ่ง <laughs> โอเคนะ อะสำหรับวันนี้นะคะ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่เกลือหรือไม่เกลือยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แต่รอบนี้นะคะไม่เกลือ <laughs> โอเคค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง